แต่ว่าหลวงปู่พุทธทาสก็ได้บรรยายไว้ แต่ตามหลักในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยคำว่าปลีกวิเวกเนี่ย มันมีทั้งอธิบายให้ความหมายระดับ โลกิยะระดับ โลกุตระ โลกิยะก็ คือบุคคลที่ ได้ มีจิตที่อยู่กับสมาธิเกิดปีติเกิดความ อิ่มเอิบปีติ แล้วจิตมันสงบ อันนี้คือทางโลกิยะ ที่นี่โลกิยะทางฝ่ายธรรมโลกิยะแบบทั้งโลกทั้งโลกก็คือความสงบไม่เบียดเบียนกัน ไม่ พลุกพล่านไม่ไป หมักหมมในเรื่องกินเรื่องดื่มเกินเรื่องเล่นเรื่องอะไรต่างๆอันนั้นคือแบบทางโลกก็ทำแปดอันนั้นแบบทางโลก ทางโลก สำหรับบุคคลที่ครองเรือน ก็คือไม่ไปวุ่นวุ่นวายกับ ชีวิตคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นให้เกิดความเดือดร้อน ให้ตัวเองอยู่อย่างสงบ อันประกอบด้วยมีเมตตาเป็นต้นจิตสงบอันนี้ก็ถือเป็นวิเวก เราอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในวัดเนี่ยเป็นเป็นสถานที่วิเวกนะ เป็นสถานที่วิเวก วัดเนี่ยเป็นทางด้านศาสนสถานทางด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่ง ประเภทวิเวกเกี่ยวกับวัด คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะเน้นแม้แต่ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานพระองค์ก็พูด ตรัสว่า ธรรมและวินัยนี้จึงเป็นศาสดาของเธอ ธรรมและวินัยนี้เป็นย่อมเป็นศาสดา แทนเรา บุคคลใดมีความเคารพ ซึ่งธรรมวินัยที่พระพุทธพระพุทธองค์บัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ยถือว่าบุคคลนั้นได้เคารพพระพุทธเจ้า บุคคลใดไม่เคารพธรรมวินัยไม่ประพฤติปฏิบัติต่อธรรมวินัยถือว่าบุคคลนั้นไม่เคารพพระพุทธเจ้า เขาได้อธิบายไว้อย่างนี้ ทีนี้มาพูดถึงข้อวัดภายในวัด อาจารย์ กับศิษย์ อาจารย์กับศิษย์นี่ก็มีข้อวัด คนละห้าข้อที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน เนี่ยมันมันมันเริ่มละเอียดเข้ามาแล้วที่เนี่ยละเอียดละเอียดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่ม ลังเลและเริ่ม หวาดหวั่นตัวเองแล้วว่าทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ เริ่มหวาดหวั่นตัวเองแล้วมันเริ่มมันเริ่มฝืนกิเลสขึ้นมาเรื่อย มันเริ่มทวนกระแสกิเลสขึ้นมาเรื่อยๆ มันเริ่มทวนขึ้นมาเรื่อยทวนกระแสขึ้นมาเรื่อยๆ ธรรมของอาจารย์ควรปฏิบัติต่อศิษย์ศิษย์ควรปฏิบัติต่ออาจารย์อย่างละห้าข้อ ฝ่ายละเท่ากัน ผู้เป็นอาจารย์ทำหน้าที่อบรมสั่งสอน ชี้แนะแนวทาง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สนับสนุนให้มีให้ให้เข้าไปศึกษาเล่าเรียน แนะนำชี้ทางให้ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ไม่ แล้วก็มีอะไรก็คือจัดหาจัดทำให้ได้กินได้ใช้ มีอะไรก็แบ่งปันให้ มีอะไรก็แบ่งปันให้ศิษย์ นี่คือหน้าที่ของอาจารย์ห้าข้อ หน้าที่ของศิษย์ก็เหมือนกัน ยอมรับฟังด้วยความเคารพ ทั่วเคารพการพูดคำสั่งคำสอนของอาจารย์ก็เหมือนก็เหมือนกับเราเคารพพระพุทธเจ้าด้วยเพราะอะไรธรรมที่ครูบาอาจารย์มากล่าวมันเป็นเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติสั่งไว้แล้ว ถ้าเราผู้เป็นครูบาอาจารย์พูดธรรมะประโยคใดออกมาจะเป็นธรรมและวินัยก็ตามถ้าเราไม่เคารพธรรมนั้นถือว่าไม่เคารพพระพุทธเจ้าด้วย ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าเออก็ มันเป็นคำถามที่ย้อนสะท้อนมาถามเราว่าเออเราถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าเราไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าเราจะบวชมาทำไม ที่เราบวชก็เพราะว่าเรามีมีความศรัทธาพระพุทธเจ้า เพราะเรามีความเคารพพระธรรมมีความเคารพพระพุทธเจ้า เรามีความเชื่อมั่นในความเป็นสงฆ์ ที่ทำให้บุคคลถึงความเป็นสงฆ์และทำให้ดวงตาเห็นธรรมมีดวงตาเห็นธรรมได้ เราเชื่อมั่นสิ่งเหล่านี้เราก็ถึงมาบวชกัน ครูบาอาจารย์แนะนำ ถ้ายิ่งครูบาอาจารย์สมัยโบราณนะ เขาเล่นเขาเล่นหนักกว่านี้นะ เล่นหนักกว่า หนักกว่าที่ที่เรารู้กันนะครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนศิษย์สมัยโบราณเขาอบรมสั่งสอนยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะที่พวกเราจะต้องติดตามค้นคว้าศึกษาให้มันให้หูตามันกว้างไกลออกมาอีก ผมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมไม่แนะนำสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาลูกวัดลูกวาเลยเนี่ยผมก็ผิด ผมก็ผิด แต่ว่าเวลาอบรมสั่งสอนแนะนำชี้แจงแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเอานี่แหละมัน มันเป็นเรื่องที่ ไม่เอา มีแต่ฝืน รั้น เป็นที่สลดหดหู่มากเป็น เป็นเรื่องที่มีความรู้หดหู่ใจสลดหดหู่ เศร้าใจ อย่างเช่นว่าผมบอกว่าเอาไปทำความสะอาดนะ ไปทำความสะอาดตามกุฏินะ มีถังขยงขยะมีถุงขยะก็มาห้อยไว้มีขวดมีขยะอะไรก็เอาใส่ถุงใส่ถังขยะไว้อย่าไปทิ้งเกลื่อน แบบนี้อาจารย์เคยบอกไหมเคยเคยบอกเคยพูดไหมเคยเคยพูดเคยแนะนำไหมเคยเคยแนะนำเคยทำให้ดูด้วย แต่ก็ไม่ไม่มี <coughs> มีตาหามาหามีแววไม่ ไม่ได้สังเกต ทีนี้อุดมการณ์ของผมนะ <coughs> ผมผมต้องมาเปลี่ยนแปลงเพื่อ อนุโลมให้พระที่บวชมาคราวหลังได้อยู่ได้เมื่อก่อนเราก็จะเน้นเน้นว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างที่ตัวเองเป็น ทีนี้เรามาศึกษาดูภาวะจริตแล้วเนี่ยของธรรมเนี่ย เออไม่ได้แล้วก็ต้องปรับ ทีนี้ผมมาปรับยังไง เพราะว่าเคยเล่าให้ท่านต่อฟังแล้วเหมือนกันและผมก็เคยเล่าหลวงตาฟังแล้วเหมือนกันเหมือนผมก็เคยเล่าให้พระ ฟังแล้วเหมือนกันตั้งแต่สมัยบวชกันใหม่ๆอะไรรู้ไหมหนึ่งเรื่องสวดมนต์ต้องได้ สองต้องรู้ต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพทุกวันอย่าได้ขาด เขาเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วในในธรรมวินัยในกิจวัตร ต้องรักษาผ้าครองเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว เทศนาบัตร เป็นเป็นนิจในช่วงวันเวลาอันสมควรอันเหมาะสมตามภาวะภูมิ ศึกษาเล่าเรียน มีกิจวัตร ศึกษาเล่าเรียน ทีนี้ผมมามีคติว่า ถ้าพระรูปไหนไม่สามารถจะสวดสวดหนังสือได้ไม่ค่อยเก่งเรื่องการเจริญพุทธมนต์การสวดหนังสือการจำหนังสือได้ไม่ค่อยมาก แต่มันมันเอาดีทางนี้ไม่ค่อยได้ แต่เมื่อเมื่อพูดตามเขาท่องตามเขามันพอได้ แต่ว่ามันไม่ได้ดีทางนี้มันก็ไปเอาดีทางอื่น น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น สวดมนต์ทำวัดไม่ค่อยได้เราจำไม่ค่อยได้มาก แต่ให้ดีเอาดีทางอื่น มันก็เป็นสิ่งที่ เรา เรา ก็มีจิตที่ส่งเสริมอุปถัมภ์สนับสนุนกันอยู่แล้ว ไม่ได้ดีทางนี้ก็ต้องเอาเอาดีทางอื่น อย่างจันมี่แกไม่ออกกิจนิมนต์เนี่ยแกก็เอาดีอย่างนี้เอาไว้สงเคราะห์พระสงฆ์เนี่ย สวดปาฏิโมกข์นั่นก็คือเป็นลักษณะ คุณค่าของจันมี่ อย่างพระรูปหนึ่งสวดหนังสือไม่ค่อยเก่งอย่างท่านต่อเนี่ยสวดหนังสือไม่ค่อยเก่ง ไม่ไม่จำได้ก็ไม่ค่อยมากหรอกจำอย่างนี้นิดหน่อยพอว่าตามเขาได้ แต่ท่านต่อก็ รับหน้าที่ทำความสะอาดวัดวาอารามเสนาสนะที่อยู่อาศัยสิ่งของต่าง หรือ ท่านปาไม่สามารถจะสวดหนังสือเก่งไม่จำหนังสือสวดมนต์ได้ไม่มาก ท่านปามก็จะดูแลรักษาสิ่งของเวลาโยมมายืมของก็ดูแลรับ ทำหน้าที่ตรงนี้คอยดูแลญาติโยมเวลาเข้ามาขอยืมของมาถาม ถามนั่นถามนี่ เราก็เราก็มามาใคร่ครวญมาวิเคราะห์ตัวเองมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดี อย่างเงี้ย เอาเอาให้มันได้ดีสักอย่างนึงอ่ะ สี่อย่างห้าอย่างหกอย่างที่เราจะต้องทำสิบอย่างที่เราจะต้องทำเนี่ย กิจวัตรสิบเนี่ย เราเอาต้องให้มันได้ดีสักอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดี เอาทำวัดสวดมนต์เช้าไม่ไหวอ่ะผมก็อโหสิอ่ะไม่เป็นไร เอามาตอนเย็นก็ได้ อ่ะผมใจกว้างขนาดนั้นแล้วนะ กว้างมากๆนะ มาตอนตอนเช้ามาไม่ไหวก็มาตอนเย็น อ้าวตอนเย็นก็ไม่มากันอีกแหละ เออ ตอนเย็นก็ไม่มากันอีก จะเอายังไงกันเนี่ยไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรสักอย่างเลย เอาทีนี้ <coughs> เมื่อตอนเย็นไม่มาเอาผมก็จะพยายามปลง ไม่สันทัดถนัดเชี่ยวชาญเรื่อง มีนิสัยการทำวัดสวดมนต์ก็เอาดีอย่างอื่น เอาดีอย่างอื่น เอาดีทางไหนอ่ะ เอาดีทางอื่น บิณฑบาตไม่ขาด บิณฑบาตทุกวันไม่ขาด มาดูแล ดูแลรับผิดชอบอาสนะทำความสะอาดดูแล ช่วย ช่วยโถโอจารย์ช่วยญาติโยมที่มาอุปถากตอนเช้า เอามาเอาดีทางนี้มาทำหน้าที่มาปฏิบัติทางนี้ <coughs> เอาไหมอ้าวไม่เอาอีก จะเอาทางไหนที่นี่จะเอาอะไรดี อะไรก็ไม่ได้ไม่เอาสักอย่างเลย อ้าวมันมันไม่ได้เข้าอยู่ในอุดมการณ์ของครูบาอาจารย์ทักอย่างเลยทีนี้ มันก็เลยเป็นสิ่งที่มันจะเป็นการอยู่แบบเปล่าประโยชน์ อะไรก็ไม่เอาดีสักอย่าง ทำวัดสวดมนต์ไม่เอาบิณฑบาตก็ไม่อยากจะทำไม่ไป นอนเล่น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 เล่นนอนนอนเล่น อย่างเดียวเลยโอ้มันไม่ไหวแล้ว มันไม่สมกับว่าบวชมาบวชมาเอาเพื่ออบรมขัดเกลา อบรมบ่มนิสัย <coughs> มันบวชมามันต้องให้ได้ดี ให้ได้ดีนี่บวชมาเพื่ออบรมบ่มนิสัยตัวเอง มันถึงจะสมว่าบวช นี่บวชมาเริ่มจะแข็งข้อกับครูบาอาจารย์ไม่ไม่อยากจะเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์สั่งสอนอะไรนี่ วันนี้ผมอารมณ์อารมณ์ รุนแรงเพราะอะไรเพราะเขาย้อนผม ทำไมด่าแต่ผมทำไมด่าแต่ผมนู่นทำไมไม่เห็นด่าเนี่ยทำไมไม่เห็นด่า ชี้ใส่คนนั้นคนนี้ ทำไมด่าแต่ผมบอกคนอื่นเขาไม่เห็นด่าเขาก็เป็นอย่างนี้ก็ไม่เห็นด่าเขาเลยด่าแต่ผมนี่แหละ อะไรอะไรก็มาลงที่ผมนี่แหละว่า เออ แค่นั้นแหละผมก็เลย โป้ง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 เลยโป้งปังโป้งปังอิตโลโตฐานเต็มวัดเลย ถ้าเขาไม่ย้อนผมผมก็ไม่ไม่ขึ้นขนาดนั้นหรอก ย้อน ชี้มือใส่ท่านบอยมั่งชี้มือใส่กุฏิหลังนู้นมั่งชี้มือใส่กุฏิหลังนี้มั่งไม่เห็นว่าไม่เห็นด่าเขาเลยด่าแต่ผมเนี่ย ทำไมจะทำความดีแต่ละอย่างทำไมไปคอยอ้างคนนั้นอ้างคนนี้ เออ มันไม่ใช่ความเจริญนะ มันไม่ใช่ความเจริญของพระเลยนะแบบนี้ พระเรามันไม่ต้องไปอ้างใครว่าทำไม่ทำ เราก็เคยอบรมสั่งสอนแล้วว่าตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปเอาให้เอาตัวอย่างที่ดี อะไรที่มันไม่ดีอ่ะอย่าไปเอาอย่างกันแล้วก็อย่าไปทำให้กันเห็นอย่าไปทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้กันได้เห็นได้รู้ได้ทำได้เป็นได้ทำให้เกิดความ ไร้ความเกรงใจกันถ้าเห็นแล้วมันจะเกิดไม่ไม่ไม่เกรงใจกันละ จงทำในสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นตัวอย่างที่ดีต่อกัน ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีอย่ามาทำไปเป็นตัวอย่างให้กันได้เห็น เออแล้วก็สั่งสอนมาตลอดนะ